เปิดโลกคัมภีร์ไบเบิล งานรับใช้และคณะผู้รับใช้ หน้าที่ของคริสตจักรคือสำแดงการทรงพระชนม์อยู่ของพระเจ้า ประกาศพระวจนะ และเทิดพระนามไว้โดยการนำของผู้นำที่ได้รับการแต่งตั้ง การเทศนาและการสั่งสอน คำสั่งสอนในพระคัมภีร์เป็นสิ่งจำเป็น คือสอนเรื่องที่มีมาตรฐานและมีระเบียบ ช่วยให้เติบโตและช่วยในการสร้างสาวก อันจะช่วยป้องกันคริสตจักรที่เพิ่งสร้างใหม่ ให้พ้นจากคำสอนผิด ถ้ายึดมั่นในคำสอนในพระคัมภีร์ และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วย การอธิษฐานและการวิงวอน การอธิษฐานเป็นพลังสำคัญของคริสตจักรในระยะแรก เป็นอาวุธที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นที่มั่นของการประกาศพระวจนะในท้องถิ่น ที่มีการนับถือรูปเคารพ และมีความมืดมนในจิตใจ และเป็นหนทางที่พลังอำนาจของพระเจ้าจะเกิดผล ไม่มีสิ่งใดที่กีดกั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ เวลา วัฒนธรรม หรือลูกกรงคุกก็ตาม การมีสามัคคีธรรมและการปรนนิบัติ คริสตจักรระยะแรกเป็นคริสตจักรแห่งการปฏิวัติ คือการทำลายล้างข้อแตกต่างให้หมดสิ้นไป และกลับเป็นอิสระอย่างแท้จริงในพระคริสต์ ทำให้ผู้คนที่แตกต่างกัน สถานภาพในสังคม พื้นฐานศาสนา และภาษาได้กลายเป็นพี่น้องกันในครอบครัวของพระเจ้า และให้ความสำคัญกับหญิงม่าย และอธิษฐานเผื่อผู้ป่วย เลี้ยงดูผู้อดอยากให้อิ่มหนำ การนมัสการและการสรรเสริญ การนมัสการเป็นจุดประสงค์สำคัญของคริสตจักร พระเยซูสัญญาว่า แม้เพียงสองหรือสามคนประชุมกันในนามของพระองค์ พระองค์จะสถิตอยู่ด้วย การสรรเสริญและขอบพระคุณเป็นจุดยืนของคริสตจักรที่มีชีวิต แต่ไม่ต้องผูกมัดอยู่กับตัวอาคารหรือสิ่งก่อสร้างดีๆ แม้ว่ารูปแบบของการนมัสการจะพัฒนากันได้นับตั้งแต่สมัยที่เขียนพันธสัญญาใหม่ และไม่ใช่เรื่องของผู้นำเท่านั้น แต่ทุกคนที่เป็นของพระเจ้าจะนมัสการพระองค์ในหมู่ที่เชื่อ และถวายเครื่องบูชาด้วยจิตวิญญาณ การเป็นผู้นำและการปกครองคริสตจักร คริสตจักรสมัยแรกแต่ละแห่งมีระเบียบพิธีการและงานรับใช้แตกต่างกันเล็กน้อย คริสตจักรเอเฟซัสมีผู้ปกครอง ในขณะที่เมืองฟีลิปปีมีผู้ดูแล ทั้งสองเป็นตำแหน่งเดียวกัน บางคริสตจักรมีมัคนายกซึ่งคอยช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ และอีกตำแหน่งหนึ่งคืออัครทูต พวกนี้เป็นคนรับใช้ มิใช่เป็นเจ้าของคริสตจักร แต่เป็นพระประทานของพระเจ้าสำหรับคริสตจักร เขาจะต้องเลี้ยงดูสมาชิก จะต้องมีความเชื่อที่มั่นคง และมีประพฤติที่ไม่ด่างพร้อย และเป็นเหมือนพระคริสต์ ซึ่งเสด็จมาเพื่อปฏิบัติทุกๆคน